สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตรเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นประวัติของพระแม่อุมาเมียของพระอิศวรในจักรวาลรามเกียรติ์นะฮะก็มีคนสงสัยว่าเมียของพระอิศวรเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะฮะก็ต้องบอกว่าเนื้อเรื่องของไทยเราเนี่ยไม่เหมือนศาสนาฮินดูนะฮะคือของเราเนี่ยจะผสมคติพุทธเข้าไปด้วยจึงกลายเป็นอีกจักรวาลหนึ่งไปเลยครับคลิปนี้ก็จะมาเล่าประวัติของพระแม่อุมาและการสร้างจักรวาลฉบับรามเกียรติ์ให้ฟังกันแล้วกันนะครับในคัมภีร์ไสยศาสตร์เล่าว่าในปฐมกาลหลังจากประลัยกัลป์ล้างโลกไปแล้วตอนนั้นมีแต่อากาศว่างเปล่าอยู่ครับจากนั้นเนี่ยพระเวทพระธรรมทั้งหลายก็ได้มาประชุมกันและก่อตัวขึ้นเป็นพระสวยัมภูยานแปลว่าทรงเกิดขึ้นเองนะฮะและก็มีพระนามว่าพระปรเมศวรหรือว่าพระอิศวรที่แปลว่าพระเป็นเจ้านั่นเองครับทีนี้เนี่ยพระอิศวรอยู่คนเดียวก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะจึงได้เอามือลูบท้องแล้วก็สะบัดออกไปเกิดเป็นพระอุมาภัควดีเสกโชได้เมียหนึ่งแล้วนะฮะจากนั้นพระอิศวรก็เลยปรึกษากับพระอุมาว่านี่เมียจ๋าเรามาสร้างพิภพสวรรค์และเขาพระสุเมรุรวมถึงโลกมนุษย์กันไหมจะได้เป็นที่อยู่ของเทวดามนุษย์ฤาษีนักศีลวิทยาธรกินนอนคนทานอสูรและก็สัตว์เดรัจฉานต่างๆกันดีกว่านะที่รักพระอุมาจึงกล่าวว่าถ้าเราสองคนสร้างจักรวาลทั้งหมดเนี่ยเกรงว่าหม่อมฉันคงเหนื่อยก่อนนะครับเพคะเอางี้เอางี้พระองค์ก็สร้างเทพอีกสักองค์มาช่วยกันสร้างจักรวาลดีไหมเพคะวงเล็บแค่สะบัดมือเองแค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอฮะพระอิศวรก็เลยบอกว่าโอเคโอเคใช้เทวฤทธิ์ยกมือซ้ายลูบมือขวาแล้วก็สะบัดออกไปเกิดขึ้นเป็นพระนารายณ์สีกรและเอามือขวาลูบมือซ้ายสะบัดออกไปกลายเป็นพระพรหมอีกด้านหนึ่งเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยมีพระเป็นเจ้าทั้งหมด4องค์ด้วยกันนะฮะพระอิศวรจึงสำรอกพระมังสาในร่างกายทิ้งลงมาเพื่อบันดาลให้เป็นแผ่นดินกว้างใหญ่สุดประมาณไม่ได้มีความหนา 240,000 โยชน์จากนั้นเนี่ยพระอิศวรก็ได้นำจุนทามณีที่ปักผมของพระองค์เนี่ยมาปักไว้เหนือปฐพีนะฮะจากนั้นเนี่ยสีเทพก็ได้ใช้เทวฤทธิ์สร้างเขาพระสุเมรุสูง 4,000 โยชน์และได้สร้างอัคนีเทพวายุเทพและพระแม่คงคารวมกับแผ่นดินก็คือพระแม่ธรณีเป็นเทพประจำเอลิเมนต์ทั้ง4ธาตุนะฮะและได้ทรงสร้างพระอาทิตย์พระจันทร์เพื่อฉายแสงให้กับโลกมนุษย์ทำให้เกิดกลางวันกลางคืนขึ้นมาให้นางมณีเมขลาดูแลมหาสมุทรตามมาด้วยยักษ์รามาสูรอยู่บนท้องฟ้านะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ทรงสร้างเผ่าพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นฤาษีนักศีลวิทยาธรกินนอนคนทันเทพบุตรเทพธิดานางอัปสรและสัตว์ต่างๆในทั้ง3โลกเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยพระอิศวรก็ได้เปลื้องสายธุรำที่เป็นสังวาลของพระองค์ออกไปประดิษฐานเอาไว้นะฮะจากนั้นทั้งสี่เทพก็ได้รวมพลังกันสร้างอนันตนาคราชขึ้นมาเพื่อเป็นบัลลังก์ให้กับพระนารายณ์จากนั้นเนี่ยก็เลือกสัตว์พาหนะให้กับตัวเองครับพระอิศวรเลือกโคอุสุภราชพระนารายณ์สร้างพญาครุฑมาเป็นพาหนะให้กับตัวเองพระพรหมสร้างหงส์ทองเป็นพาหนะพระเพลิงก็สร้างแรดเป็นพาหนะอันนี้แปลกนะฮะพระพายสร้างม้าพระลาหกเป็นพาหนะส่วนเทวดาอื่นๆเนี่ยก็สร้างสัตว์เป็นพาหนะของตัวเองครับโดยพระแม่อุมาเนี่ยแหวกแนวสุดแล้วครับทรงสร้างจระเข้เหราและก็มัจฉานานาชนิดในมหาสมุทรขึ้นมาและหลังจากที่พระอิศวรได้ฆ่าอสูรตีปุลัมไปแล้วจึงคิดจะเสด็จประพาสชลมาศก็แปลว่าเที่ยวทางน้ำเพื่อให้โลกนี้เนี่ยบริบูรณ์รุ่งเรืองนะฮะพระอิศวรจึงถามพระอุมาว่าแล้วเราจะนำสัตว์ชนิดไหนในแม่น้ำมาเป็นพาหนะกันดี พระอุมาจึงทูลว่าเนื่องจากพญานาคราชเนี่ยเป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ไปแล้วเหลือแต่สัตว์ที่ทรงอำนาจนั่นคือจระเข้และเหราที่คู่ควรเป็นพาหนะได้เพคะพูดจบเนี่ยพระเทวีก็เรียกจระเข้และเหราเข้ามาและประสาทพรให้มีบัลลังก์แก้วระหว่างคอของมันทั้งสองตัวโดยจระเข้เนี่ยมีชื่อว่ากุมพีส่วนตัวเหรามีชื่อว่ากุมภาโดยพระอิศวรเนี่ยนั่งบนบัลลังก์แก้วระหว่างคอของกุมพีส่วนพระอุมาเนี่ยขึ้นที่นั่งเหนือกุมภาครับและหลังจากการเสด็จชลมาศเสร็จสิ้นแล้วคณะเทวดาก็กลับสู่วิมานของตนตามเดิมครับต่อมาเนี่ยพญากุมพีและท้าวกุมภาถือว่าตนเคยเป็นพาหนะให้กับพระเป็นเจ้าก็มีความอวดเบ่งและก็กำเริบเสบสารมากคอยเบียดเบียนสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายคอยแย่งกินปลาในทะเลแม่น้ำทำให้ฤาษีมุนีเนี่ยจะตักน้ำหรือว่าอาบน้ำก็ไม่ได้เพราะว่าไม่กล้าทำอะไรกับเด็กเส้นทั้งสองนะฮะจึงให้พระฤาษีที่มีญาณระดับสูงขึ้นไปฟ้องพระอิศวรและพระแม่อุมาว่าบัดนี้กุมพีกับกุมภาพาหนะของท่านทั้งสองเนี่ยกลางใหญ่แล้วนะขอทรงโปรดช่วยเหลือพวกเราด้วยเถิดพระองค์พอพระอุมาได้ยินเนี่ยก็โกรธมากจึงได้สร้างชนักเหล็กด้วยการเอาปลายไม้สีสุกเป็นด้าม14ข้อและเอาเถาหญ้านางฟันเป็นเชือกผูกข้างต้นไม้ชนักพันรอบไม้กลมจนกระทั่งปลายไม้หางเชือกผูกที่บ่วงชนักแล้วและเอาชนักสวมปลายไม้สองเล่มจากนั้นก็ทรงประกาศกล่าวว่ากูจะพุ่งชนักลงไปถูกปล้องหางของไอ้กุมพีและกุมภาเองไม่ให้พวกมันดิ้นรนดีไปได้ด้วยอำนาจแห่งชนักนี้ขอให้สีเท้าและหางของพวกมึงเหน็บชาไปซะว่าแล้วก็พุ่งชนักเหล็กไปใส่ทั้งสองตัวเมื่อขาและหางของมันเนี่ยชาจนตัวแข็งแล้วก็จมน้ำลงไปครับจากนั้นเหล่าฤาษีนักศิษย์และก็มุนีได้ดำลงไปเพื่อจับสายชนักลากกุมพีกับกุมภาขึ้นมาพร้อมผูกทรมานเอาไว้ถึง7วันเลือดเย็นดีแทนนะฮะเมื่อกุมพีกับกุมภาอดอาหารมานานเนี่ยก็เลยอ้าปากกินสัตว์ที่เข้ามาใกล้พอเหล่าฤาษีเห็นเนี่ยก็เวทนาและด่าว่าพระอุมาสั่งให้พวกกูเอามึงมาผูกทรมานเอาไว้เพราะว่าพวกมึงเป็นสัตว์ในน้ำแต่กลับมากินมนุษย์และสัตว์บกเนี่ยใช้ไม่ได้ยังไม่สำนึกอีกหรือไงกุมพีและกุมภาก็เลยเถียงว่าอ้าวที่มนุษย์และสัตว์บกยังกินสัตว์น้ำได้เลยทำไมไม่เอาพวกมันมาผูกทรมานเหมือนพวกเราบ้างล่ะแบบนี้ไม่ยุติธรรมนี่หว่าข้าไม่ยอมหรอกต่อให้ข้าตายก็จะอ้าปากเอาสิ่งหนึ่งเข้าไปสักครั้งเมื่อตายแล้วก็จะขอไปเกิดบนดาวดึงส์พิภพอยู่ดีเมื่อฤาษีได้ยินเนี่ยก็อึ้งสิครับเพราะว่าที่พูดมาเนี่ยความจริงทั้งนั้นจนต่อตรรกะของมันเถียงไม่ออกเลยทีนี้จึงได้ไปฟ้องพระแม่อุมาอีกครั้งนะฮะพอพระแม่อุมาได้ยินเนี่ยก็โกรธมากชี้ชะไอสัตว์พวกนี้มีมานะกล้ายิ่งนักโลภมากในรสอาหารสันดานเสียวงเล็บเอ๊ะแล้วมนุษย์ไม่โลภมากเหรอฮะแล้วพอดีว่าในที่นั้นเนี่ยคนเฝ้าสวนได้นำดอกขมิ้นมาถวายสองศีรษะพอดีเมื่อขมิ้นได้แตกแขนงแล้วพระอุมาจึงหยิบขมิ้นทั้งสองแง่งมาบันดาลให้เป็นจักรเพชรอันคมกล้าและได้ลงคำสาปไว้ว่าหากจักรสองอันนี้ถูกโยนเข้าปากกุมพีกุมภาแล้วมันก็จะตัดลิ้นของพวกมันตอนหุบปากลงเพื่อไม่ให้พวกมันรู้จักรสอาหารอีกต่อไปสืบไปถึงลูกถึงหลานของมันในภายภาคหน้าชั่วพุทธันดรหนึ่งเลยทีเดียวคือนานยิ่งกว่าตกนรกปล่อยเปรตแสนล้านภพแสนล้านชาติเลยนะฮะเมื่อกุมพีและกุมภาเห็นจากพระอุมาทิ้งลงมาเนี่ยก็นึกว่าเหยื่อจึงงับเข้าไป โคตรโง่เลยนะฮะทำให้ลิ้นโดนตัดและขาดใจตายในทันทีครับจากนั้นกุมพีก็เลยกลายเป็นธงจระเข้บนเขาพระสุเมนในฝ่ายทิศอุดรนั่นคือชมพูทวีปส่วนกุมภาก็กลายเป็นธงเหราบนยอดเขาพระสุเมนฝ่ายข้างอุตรกุรุทวีปทางทิศใต้เพื่อให้เป็นที่ประจักษ์แก่พวกจระเข้และเหราครับทำให้พวกจระเข้และเหราเนี่ยกลัวชนะกลัวกลิ่นขมิ้นและก็ไม่มีลิ้นจนทุกวันนี้ครับสรุปเวลาพระอุมาโกรธเนี่ยโหดยิ่งกว่าบิ๊กบอสแบบพระอิศวรเลยนะครับผมและในตอนที่ทศกัณฐ์ขอพรจากพระอิศวรเนี่ยปรากฏว่าเมื่อแต่แล้วเนี่ยกายร้อนเป็นไฟนะฮะภายหลังเนี่ยจึงต้องมาเปลี่ยนเป็นนางมณโฑแทนนะฮะเนื่องจากทศกัณฐ์เนี่ยบารมีไม่ถึงเพราะว่านางเกิดมาเนี่ยเพื่อเป็นชายาของพระอิศวรเท่านั้นเองครับแล้วในตอนที่หนุมานยังเด็กนั้นก็ได้หลงเข้าไปในสวนของพระแม่อุมาและได้ขโมยผลไม้กินบ้างหักกิ่งไม้เล่นตามประสาลิงเด็กๆบ้างพอพระอุมามาเห็นเนี่ยก็โกรธมากจึงได้สาปให้หนุมานเนี่ยมีกำลังลดลงครึ่งหนึ่งนะฮะเมื่อหนุมานได้ยินคำสาปเนี่ยก็ตกใจมากก็รีบกราบขอขมาใหญ่เลยโดยอ้างว่าตัวข้าเนี่ยเป็นแค่ลิงตัวจ้อยเท่านั้นไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นสวนของพระแม่นึกว่าป่าทั่วๆไปเท่านั้นข้าไม่ได้คิดจะหมิ่นเกียรติพระแม่เลยนะโอ้พระแม่ข้าขอความเมตตาให้อภัยข้าสักครั้งเถิดพระอุมาเห็นว่าเจ้าลิงตัวนี้มันก็เรียบร้อยดีมีสัมมาคารวะจึงได้ทรงหายพิโรธพร้อมบอกว่าเอาละเอาละเจ้าลิงน้อยสำนึกผิดก็ดีแล้วแต่ว่าคำสาปของข้าเป็นวาจาสิทธิ์พูดแล้วถอนไม่ได้แต่เมื่อใดที่องค์นารายณ์อวตารเป็นสีรามแล้วเอามือลูบหลังจนถึงหางแล้วก็คำสาปของข้าก็จะหายไปและพละกำลังของเจ้าก็จะกลับมาเหมือนเดิมเองนะซึ่งคำสาปของพระอุมาเนี่ยแม้แต่พระอิศวรก็ไม่สามารถถอนได้นะฮะแม้ว่าหนุมานจะได้ฝากตัวแล้วก็ตามเพราะเดี๋ยวพระอิศวรงานเข้าเมียงอนตุ๊บป่องพอดีพระองค์ไม่อยากเป็นพ่อบ้านใจกล้านั่นเองครับเอาละครับสำหรับเรื่องราวของพระแม่อุมาคติไทยก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ